สบายดีป่าลุง พบพ้อกับสาวน้องมอสคือเก่าป่าลุงเอ้ย มื้อนี้มาหาเขียดกับแสบ บี้ สบายดีป่าลุง โอ้ย อยากนอนแล้วว่าซั่น มันไง มันไง ซั่นข่อยบ่อุ้มจะได้จะหลิ้นขี้ดินนะ เพิ่นว่าเมือเถินว่าซั่น อยากนอนเด้ จะมาหาหยังมื้อนี้บ่ หาเขียดแล้วหาหยังอีก
หาปู
หาปู หาหยังอีกบัดนี้ เจ้าหาหยังแน่ หาหน่อไม้
หาไม้กิน
หาหน่อไม้บ่ได้ป่าลุง
อุ้ย ไปย่างนะเจ้าน่ะ โอ้ย ลิ้นขี้ฝุ่น เออ เขาบ่อุ้มแท้เจ้าแล้ว
เอาอุ้มแม่ อุ้มเอาแม่
เจ้าน่ะย่างเอา โอ้ ไปเอาดอกบักสังผู้เอ้ย ไปเอาดอกบักสัง จับมือกัน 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 จับมือ จับมือ เออ ไปย่าง โอ้ย เจ้าอย่าไปลูบหนา มือมันจะขี้ดินนะ โอ้ย อย่าเตะขี้ฝุ่น มันง่ายนี่ ท่านก็บ่ให้ไปบุญนำใด เออ ข่อยสิไปบุญมื้ออื่นนี่ เจ้าบ่อยากไปนำบ่
ไป
ถ้าไปแล้วอย่าดื้อเด้อ สิพาไปซื้อปืน ฮะ
ไฟไหม้บ่จบอ่ะ
ป้าด เอาหมากสัง กุนโพดเนี่ย บีบี้ มาคืนนี้ มาคืน
ไฟไหม้กกตาลบ่เลยมันบอก
<laughs> เขาจูดให้นะ เขาบ่ได้จูดกกตาล
เรียกบ่เกาะก็หามีไปจ้ะ
สิมีแต่ว่า นะ
มีบก เออ บ่เกาะนะ
ขึ้นเอาก็ได้เด้อเนี่ย โอ้ย คือแก่เลยยาย
แม่ได้เยอะแม่
ดอกหมักซังไปลุงเลย ก็ยังอ่อนอยู่เลยยาย
เอออ่อนนะ
อ่ะอันนั้น
เอาขึ้นนั่นก็ได้เนี่ย ผู้ขึ้นไปวิทย์อาวิทย์อาวิเทิงหัว
อะไรไหม
เอา
เอาแม่
เปิดแล้ว สบายดีป่าลุง ร่างจะขึ้นต้นอะไรนี่ ต้นนี้วะ
กุกสั่ง
ต้นมะพร้าว
ยัง
โอ้ยต้นแห้งไม่เคย ไหนลูกเนาะ
ได้เหรอ ได้เหรอ วัดน้ำหุ่นได้
แม่น้องเยียบไม่ตากล้องให้ไปลุงเลย
วัดน้ำหุ่นได้
แมงเหยียบไปตากล่องกะขั้นชัน ชันชันกะขอโทษขออภัยเด้อปะลุง พอน้อง
บ้าอยู่เทิงลายก็ได้ก็ดีอ่ะ
ได้เว้ยได้เยอะ
เยี่ยมกะ
ได้อยู่
พอแม่น้องมดกะบ่เคยบายกล่อง
ได้
โอ้ ขึ้นมาพี่
เขากล้าไว้เหรอ
ลายลายมาลุงเอ้ยอยู่เทิงนะ
สิได้อยู่น้องเยี่ยม
โอ้ยเจ้าสิเอาจากกระทุงยาง
ยัง ยังก่อย
น้องวีก็จะได้ ต่อยแล้วปะลุงเลยน้องวีก็ ตัวแสบ ได้บ่แสบ
เออ
ว่าจะก็หมาก
ดอกแก่ไม่ต้องเอาละเอาดอกอ่อนๆเนี่ย
แม่ปะลุงน้องเยี่ยมขึ้นสูงสูง
คงพอต่อยยังไง
คือเอาดอกสร้างมาสูบ หาหน่อไม้ก็บ่ได้ปะลุงเลย ก็โพดว่าหน่อไม้อึด
ถ้าแม่นุ่งเกินมาเนี่ยป้าโตใส่จะเต็มตามเลยอะ
แมงเดือดประหาไปแต่หน่อ
ก็คือย่ามหน้าเนาะยายเนาะ
เลยลุงเอา
แม่น
อุ้ยย่ามหน้านะ เสียวจะขาบ
แม่ปะลุงน้องเยี่ยมขึ้น
<laughs> บริจับได้อะ เสียวเสียวหน่อยหนึ่งก็ลงเลย เออ
มันมีน้ำบ่น้องเยี่ยม
บ่มี
ไปเหยียบน้ำเพื่อแห้งแล้วเนาะ
ไม่ไหว
จะได้เจ็บอีก
ยังตีแล้วหน่อยหนึ่ง ฮ่าฮ่า แสบกระต่อยทั้งลุ่มปะลูกเอ้ย
แสบเลยปุ้ยพูดว่าแสบผักแสบแน่ ได้จักดอกเลยแสบ
ได้
ฮะ
ลุงเอา
ดึงเอา
เอาเฮ้ยเอา ยังให้โตนี่เฮ้ย
ได้เหรอ
<laughs>
ป้าหมากมันหน่อยนึง
โต หมาก
หมากมันเลย หมากช้างมัน
กินเป็นบ่ลูก กินเป็น
หมากแม่
แสบว่ากินเป็นปะลุง
ตามกินนะแม่
ลงมาก็สิพากันเมื่อแล้วปะลุงเอ้ยบัดนี้ แสบแนมหลังอยู่
หน้าตาไหน
โว้ย ไปย่างไปย่าง
งูเรื่องงู งูเรื่อง งูเรื่อง ตา
บ่มีดอก
ยัง ยัง บาดยัง
ต้นได้กับต้นนั่นเนาะ โกนโพดอยู่
โอ้เนี่ย มาต้น ต้นบะ ต้นน้องบะ
จะว่าอีหยัง
เจียงเอา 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 เจียงเอา
ขึ้นไปเทิงหนึ่งก็เป็นหน้าหนองเหยียบเองก็ลุงเอ้ยว่า พากันมาไกลเติบ แค่เพิ่นย่างก็ประมาณครึ่งชั่วโมง เมื่อยอยู่ บ่เมื่อย โอ้ยบ่เมื่อยหากัน เตะขี้ฝุ่นนะ ไปย่างเร็วๆ แสบก็อยากนอนไปลุงเอ้ย มาเด้อมาเด้อไปเมื่อเด้อ อะไรก็เป็นเที่ยงหน้าน้องมิวไปลุง เราก็เที่ยงหน้าป่าขึ้นเทิงบางเทิงกับเที่ยงหน้าน้องเหยียบเอง อันนี้ต้นลูกม่วงลุง ผมกำลังเป็นดอก จะก็มาข้ามซุกหรือจะไปเบิ่งก่อน อยู่ข้างหน้าน่ะสัญญาณดีว่ะ เสียมนอนกับแม่ไปเลย ยังมันกด วันเดี๋ยวขอลาไปคลิปไปปะลุงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามส่องน้องมอสเด้อปะลุง พอกันคลิปหน้าปะลุงสบายดี